ง่วงนอน แม้แต่คนเดียว ผมก็ต้องบอกว่า ผมได้ความรู้จากท่านอาจารย์ธีรวัฒน์นะครับ ท่านบอกว่า microdosing ใช้ไม้จิ้มฟัน จุ่มแล้วก็เอามาใส่ซอกฟัน ผมว่าอาจารย์ธีรวัฒน์ก็เวอร์ไปน้อยเกินไป อาจารย์อยู่ป่ะไม่รู้ อาจารย์ก็เรียกเป็นดาบๆนะฮะ ไม้หนึ่งสองไม้ ผมว่าห้าไม้อาจารย์ยังไม่ไหวเลยครับ แต่ผมใช้ผมก็มีเทคนิคจากที่คนไข้สอนนะ คนไข้สอนก็ใช้ใช้ปลายนิ้วชี้ ครึ่งหยดแตะแค่ปลายหลอด แล้วไม่ต้องไปบีบนะฮะแตะเนี่ยครึ่งหยด ผมว่าครึ่งหยดเป็นเป็นเป็นโดสเริ่มต้นที่เหมาะที่สุดครับ จากประสบการณ์ผมเนี่ยเป็นพันราย ครึ่งหยดเนี่ยเป็นโดสเริ่มต้นที่ผมว่าหมายกำลังสวยเลย แล้วมัน control หยดได้ได้ง่ายมาก เพราะฉะนั้น ผมถึงบอกว่า ขณะนี้ผมเดินลำบากขึ้น มันเหมือนมีขวากหนามลำบากขึ้น แต่เหมือนกับคุณหมอสุภาพรนะครับ คนไข้ตาดำๆคนไข้เจ็บปวดทุกข์ทรมานมา รถเข็นมา ผมเจอเด็กที่อายุแปดขวบ แล้วก็เป็นโรคลมชักมาตั้งแต่อายุ สามสี่ ขวบ กินยา ระงับการชักกดอาการชัก สามสี่ ตัวเปลี่ยนไปเรื่อย ทุกวันนี้ยังชักวันละห้าหกครั้ง พ่อแม่ไม่ต้องทำอะไร เพราะว่ามันจะชักเมื่อไหร่ไม่รู้นะต้องคอยคอยดูลูกว่ามันจะชักเมื่อไหร่ มาพบผม ใช้ ซี บี ดี Enrich ปรากฏว่าหลังจากที่ใช้วันแรก จนวันนี้ประมาณ สามสี่ เดือนแล้ว พ่อเขากลับมารับ ซี บี ดี เขาบอกตั้งแต่เริ่มใช้ไม่ชักอีกเลย สิ่งเหนือสิ่งอื่นใดที่ผมยังต้องทำอยู่ทั้งนั้นที่วันนี้มันเหมือนกับ ขาข้างหนึ่งก็ไปอยู่ในไหนก็ไม่รู้ แต่ว่าเมื่อได้รับข่าวจากคนไข้อย่างนี้ อุปสรรคอะไรมันก็ขวางไม่ได้ เห็นสภาพคนไข้ที่เขา เจ็บปวดทุกข์ทรมานมา คนไข้กรณีมะเร็งเนี่ยฮะผมก็เจอมาแล้วฮะ เพียงแต่ว่าเขาไป follow up ที่โรงพยาบาล โคราชฮะโรงพยาบาลศูนย์ ที่โคราชแล้วหมอไม่ยอม follow up ให้เขาเลยไม่เจาะเลือดไม่ทำ ซี ที ไม่ทำ เอ็ม อาร์ ไอ ให้เขาเลย เพียงเพียงคำเดียวว่าเขาไม่รู้ด้วยนะฮะว่ามาใช้น้ำมันกัญชาเราอยู่ เพียงแต่เขาวินิจฉัยว่า palliative คือระยะสุดท้ายเมื่อเดือนกรกฎาคมที่แล้ว แล้วบอกกลับบ้านได้เลย ให้ เอ็ม โอ ให้มอร์ฟีนไปกิน ถ้ามันเหลือบากกว่าแรงก็ให้มาหาหมอเป็นระยะระยะนั่นก็คือถูกปฏิเสธจาก ระบบแล้ว เขามาหาผมจากโคราช ผมก็ให้อย่างนี้ครับให้น้ำมันบ้านๆนี่แหละครับ วันละหยดสองหยดก่อนนอน เมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วเขากลับมาหาผมอีกทีนึง จริงๆมีลูก มาด้วยความสดชื่นตั้งแต่เดือนกรกฎาคมใช้ ซี บี ดี เอ่อใช้น้ำมันบ้านๆเนี่ยฮะ วันละครั้งเดียวฮะปรากฏว่าสดชื่นมาก แล้วมาเล่าให้ผมฟังว่าก่อนที่จะมาหาผมครั้งสุดท้ายเนี่ย ได้ไปหาหมอ ที่ โรงพยาบาลศูนย์โคราช คุณหมอก็เห็นแล้วก็บอกได้คำเดียวเอ้ยระยะสุดท้ายสดชื่นขนาดนี้พอแล้ว happy แล้วโอเคกลับบ้าน เขาจริงๆเขาอยากจะไป follow เรื่อง investigate เรื่อง lab เรื่อง ทำ ซี ที แต่ว่าคุณหมอไม่ต้องสดชื่นอยู่ได้อย่างนี้สบายใจแล้ว ก็จะให้คนไข้กลับก่อนกลับยังดีนะ หมอก็ยังเปลี่ยนไปนิดนึงนะไปกระซิบคนไข้บอกว่า แล้วไปหากัญชาใช้บ้างนะ บังเอิญคนไข้ก็เลยบอกความจริงว่าก็ใช้อยู่ไปรับที่โรงพยาบาลหนองฉาง ตั้งแต่เดือนกรกฎาคม อาจารย์ท่านก็เลยเรียกนักศึกษามานักศึกษาที่อยู่ใกล้ๆนี่นี่มาดูฤทธิ์เดชของกัญชา อย่างน้อยมันก็เปิดสมองเปิดใจให้กับแพทย์อีกคนหนึ่งที่โรงพยาบาลศูนย์อาจารย์แพทย์ เพราะนั้น ประสบการณ์ผมเนี่ยผมอาจจะหลากหลาย เรียกว่าเป็น โอ พี ดี case เนี่ยผมเรียนเลยนะฮะว่า กัญชาน่าจะเป็นคำตอบ สำหรับโรคที่แพทย์แผนปัจจุบันไม่มีคำตอบ ผมเรียกอย่างนี้ครับ อะไรบ้างฮะ ที่เรียกว่าแพทย์แผนปัจจุบันไม่มีคำตอบคุณหมอหลายท่านอาจารย์แพทย์หลายท่านคงเห็นนะ คนไข้ autoimmune ทั้งหลาย คำตอบอย่างเดียวที่แพทย์แผนปัจจุบันให้กับคนไข้คือ เอายาไปกินเอายากดภูมิไปกิน มันเพิ่มมันลดยาเท่านั้น ตาม clinical ตามอาการตามผลแลบแต่ละครั้งที่หมอนัดมาติดตาม คุณหมอให้คำตอบอย่างเดียวก็คือเอายาไป ครั้งนี้เพิ่มยาครั้งนี้ลดยา เท่านั้นนะ หลังจากนั้นคนไข้ต้องไปเผชิญชะตากรรมด้วยตัวเองทั้งสิ้น สุดท้ายโรค autoimmune พวกนี้ สุดท้ายแย่จากอะไรท่านรู้ไหม แย่จากยาทั้งนั้นครับ แย่จาก ยากดภูมิแย่จากสารสเตียรอยด์ ทั้งสิ้น แล้วส่วนใหญ่ก็เสียชีวิต จาก sepsis จากติดเชื้อในกระแสเลือด จาก complication จากผลแทรกซ้อนจากยาทั้งสิ้น โรคเขาเรียก เอ็น ซี ดี ภาษาทางการแพทย์ เบาหวานความดัน ไขมันในเลือดสูง โรคพวกนี้ผมก็จัดอยู่ในโรคที่ไม่มีคำตอบจากแผนปัจจุบันทั้งสิ้น เพราะกินยากันจนตายกันเป็นคาบเนื้อครับ ระหว่างหมอกับคนไข้ คนไข้ไม่ตายก่อนก็หมอตาย เพราะแก่ตาย เพราะกินแบบ คนไข้จะอ้าปากถามว่าคุณหมอจะกินยาได้ไปอีกกี่เดือนกี่ปีแล้วหยุด หมอก็จะตอบอย่างเดียวกินกินไปเถอะกินไปจนตลอดชีวิต แล้วก็นัดมาทุกเดือนทุกสองเดือน คำตอบอยู่อย่างเดียวก็คือ ไตเสื่อม วันนี้ทุกโรงพยาบาลของโรงพยาบาลรัฐนะ ข้างๆคลินิก เอ็น ซี ดี คลินิก มีคลินิกโรคชะลอโรคไตเป็นนโยบาย แล้วใครทำ ผมก็ไม่อยากว่าหมอด้วยกันเพราะเราเรียนมา เราก็ต้องอย่างนี้ครับ เพราะฉะนั้น ผมทดสอบในคนไข้ เอ็น ซี ดี คลินิกพวกนี้นะครับเบาหวานความดันไขมันผมว่าหลายร้อยราย โดยที่ผมให้เป็น second line drug ผมเรียนมาจากอาจารย์ธีรวัฒน์ second line drug คือให้เขากินยาแผนปัจจุบันไป follow up กับหมอแผนปัจจุบัน ตามปกติ แต่ผมให้เสริม โดยใช้น้ำมันกัญชา วันละหนึ่งครั้งหรือสองครั้ง เท่านั้นครับ ใช้ต่อเนื่องไปผมคิดว่าไม่น่าจะเกิน สองสาม เดือนข้างหน้าครับ อาการทางคลินิคอลอาการทางร่างกายทุกอย่างปกติดีหมด ดีขึ้นพัฒนาขึ้น ผลแลบไม่ว่าจะเป็น fasting blood sugar ไตรกลีเซอไรด์คอเลสเตอรอล hypertension ความดันไปวัดดูครับ กลับลงมาสู่การควบคุมได้ ง่ายขึ้น จนกระทั่งไป follow up กับแพทย์แผนปัจจุบันตามปกติ ได้รับการลดยาลงเป็นระยะระยะ ผมพิสูจน์ได้มาเป็นร้อยเคสแล้ว เพราะฉะนั้นผมสรุปตรงนี้ฮะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ก็สรุปว่า ผมคิดว่ากัญชาน่าจะเป็นคำตอบ สำหรับโรคที่แผนปัจจุบัน ไม่ให้คำตอบ จริงๆผมมีเคสตัวอย่างมาเคสหนึ่งคุณหมอสุวรรณอยากอยากชมนะเชิญเชิญเชิญ เชิญขึ้นข้างบนเลยเอคุณสุพันธ์นีนะครับคุณสุพันธ์นีนี่เป็นพยาบาลวิชาชีพ อยู่ที่โรงพยาบาลผมแล้วผมเรียนเลยนะครับ นี่เป็นอาจารย์ใหญ่ผมนะฮะอาจารย์ใหญ่ไม่ใช่แบบกลอสนะฮะ เพราะเป็นคนไข้คนแรกในชีวิตของผมที่ใช้ น้ำมันกัญชา ผมเรียกว่าอาจารย์ใหญ่ กว่าจะยุให้ใช้ได้ ประมาณเดือนหนึ่งครับผมได้ผมได้น้ำมันกัญชาขวดแรกเมื่อเดือนประมาณเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ ได้จากคนไข้มะเร็งคนหนึ่งมะเร็งตับ ผมพิสูจน์โดยไปพบคนไข้มะเร็งตับอยู่ในกรุงเทพอยู่แถวรามคำแหง เขาใช้จากมะเร็งตับขนาดสิบสี่เซน ใช้ประมาณเดือนครึ่งลดลดลงมาครึ่งหนึ่งเหลือประมาณเจ็ดเซนครับ ในระหว่างที่ผมไปเนี่ย ลดลงมาเจ็ดเซนครั้งล่าสุด แล้วผมก็เลยเล่า คือเล่าเคส เพราะคุณสุพรรณีเป็นพยาบาลห้องคลอดอยู่โรงพยาบาลผม ก็ รู้ว่าเป็น เอส แอล อี ไม่จริงๆไม่ใช่ เอส แอล อี หาสาเหตุไม่ได้เขามุ่งไปทาง เอส แอล อี แต่ว่าหาสาเหตุไม่ได้ฮะ ก็เลยวินิจฉัย นะฮะจากโรงพยาบาลโรงเรียนแพทย์ในกรุงเทพว่าเป็นโรค autoimmune disease แล้วก็ให้ยากดภูมิ สามอย่างเลยครับมีสเตียรอยด์มีมีเมโทเทรกเซตมีมียากดภูมิขนาดหนักเลยคือ high dose เลยสิบสองเม็ดสเตียรอยด์สิบสองเม็ดแล้วมียากดภูมิอีก สองสาม ตัว แล้ว คุณสุพรรณีตอนที่ตอนที่มาหาผมเนี่ยได้กินยาใช้ยากดภูมิมาประมาณปีเศษ ปีเศษๆนี่บวมน้ำหนักขึ้นเป็นสิบโลครับบวมจนกระทั่งชุดเก่าใส่ไม่ได้ทั้งหมดแล้วก็อาการสำคัญที่สำคัญที่สุดเดี๋ยวถามดูอีกคือคุณเอจะปวดตั้งแต่ข้อเท้าลงไปทั้งสองข้าง ปวดนี่นะถ้าภาษาทางการแพทย์เนี่ยสกอร์สิบเนี่ย สิบนี่ก็ปวดสูงสุดแล้วคุณเอจะปวดอยู่ทุกคืนเลยสกอร์เก้า ปวดอยู่ที่เก้าได้กินยาแก้ปวดแบบแรงที่สุดเลยที่มีอยู่ในโรงพยาบาลโรงเรียนแพทย์ คืนหนึ่งเนี่ยสามชนิดกินอยู่ทุกวัน แล้วจะลาทุกอาทิตย์นะ ลาป่วยฮะ เพราะไม่มีความสุขบวมไปหมดตาเตอบวมไปหมดหน้าตาบวมไปหมดคลินิคอลไม่มีหน้าตาอมทุกข์ตลอด ผมได้ยาไปหนึ่งขวดผมก็ เชิญแกมาแล้วก็คุยกันอยู่นานแล้วก็ของคุณนะผมขอคนไข้มาให้นี่เป็นของคุณ คุณ คุณคุณจะใช้ไม่ใช้ก็ก็ไปศึกษาผมก็เอาหนังสือให้อ่านให้ไปค้นคว้าดู ผ่านไปอาทิตย์หนึ่งก็แล้วสองอาทิตย์หนึ่งก็แล้วคุณเอ๋ก็เงียบไป จนผมผมต้องโทรตามก็บอกยังยังไม่พร้อม จนวันหนึ่งแกพร้อมเดี๋ยวถามดูครับ สิ่งมหัศจรรย์เกิดครับ พอคุณเอ๋ตัดสินใจจะใช้หยดแรก คืนนี้หนูจะใช้แน่นอน ผมก็เลยบอกว่ายาแก้ปวดสามชนิดที่กินอยู่ตอนกลางคืน ไม่ต้องกินแล้ว ลองหยดเลย แล้วเตรียมนอนเลย นอนจริงๆครับ รุ่งเช้าผมโทรไปถามเพื่อจะถามดูเก้าโมงเช้าโทรไปห้องคลอด น้องที่ห้องคลอดบอกพี่เอลาค่ะ รุ่งเช้าไม่มาทำงาน <laughs> ไอ้ผมก็ใจไม่ดีแล้วเอาไง พอตอนบ่ายเอโทรมาเองบอกว่าหนูตื่นไม่ไหว คือลืมตาไม่ขึ้นเดี๋ยวถามรายละเอียดดูปรากฏว่าใช้ไปสักระยะวันนี้ clinical คุณเอ happy มีความสุข ทำงานด้วยความสุขอาการบวมน้ำหนักลดลงไปประมาณสิบโลครับตอนนี้ชุดเก่าๆเอามาใส่ได้หมดบวมที่หน้าบวมอะไรลดลงหมดผลแลบ ไม่ว่าจะเป็นค่าพวก อี เอส อาร์ ค่าการอักเสบนะแล้วก็พวกเม็ดเลือดต่างๆ white cell red cell platelet อะไรกลับเข้าสู่ภาวะปกติหมด นี่คือสิ่งที่เราเรียนรู้ นะครับผมผมบังเอิญวันนี้สะดวกเพราะอยู่ต่างจังหวัดคนเดียวก็อยากจะให้อยากให้ถามให้คุณเอได้มีอะไรก็คุยกับคุยกับทุกๆท่านได้ครับ